ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอ ให้นายทุนดูนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับซ่องไร่ อยู่ในตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินซ่องไร่ ติดกับถนนสายหลัก อำเภอดอนเจดีย์ด่านช้างนะครับ วิ่งเส้นนี้เลยนะครับ เหมาะกับธุรกิจของท่านนะครับถนนติดถนนดำ สายหลักนะครับ ด้านหน้าติดคลองด้านข้างและด้านท้ายติดสาธารณะ เท่ากับว่า เป็นพื้นที่ ถนนรอบด้านนะครับไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ นะครับตรงไป นะครับที่ดินแต่แปลงนี้ตรงไปก็ จะไปอำเภอด่านช้าง ไปเส้นสามสามสามนะครับ จากตรงนี้ไปก็ประมาณสามกิโลนะครับ เป็นพื้นที่สีม่วง นะครับซ่องไร่เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ เหมาะกับการทำธุรกิจเท่านั้นนะครับ เหมาะกับการทำธุรกิจนะครับ ซ่องไร่ โฉนดขุดแดง หนึ่งล้านบาทนะครับยกแปลงหนึ่งล้านบาทนะครับซ่องไร่ พื้นที่ จะท่มเล็กน้อยนะครับตามว่าถนน เล็กน้อยก็จะมีรถตู้วิ่งผ่านประจำนะครับที่ดินแปลงนี้ ทางนี้นะครับจะไปอำเภอด่านช้างนะครับประมาณ สิบสองกิโลนะครับ ไปจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ หกสิบ ห้ากิโลนะครับประมาณ ที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่แปลงนี้เลยนะครับสาธารณะ ด้านข้างทิศตะวันตกนะครับเมื่อกี้นะฮะ ทางทิศใต้นะครับถนนดำถนนสายหลักเลย นะครับ ก็หน้าแปลงก็พิเศษของมันก็จะมีคลองน้ำเนี่ย จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับมาจากด่านช้างนะครับ เชื่อมต่อกับ เขื่อนด่านช้างนะครับ มีคลองส่งน้ำที่ดินซ่องไร่ก็จะมีไฟฟ้า อยู่หน้าแปลงนะครับหน้าแปลงนี่คือถนน ด้านข้างนะครับ เป็นหินคลุก ที่ดินของเราแปลงนี้เลยนะครับแปลงนี้เลยนะครับ แปลงนี้เลยหน้ากว้างไม่เกินหกสิบเมตรนะครับหน้ากว้างไม่เกินหกสิบเมตรนะครับ ย้ำว่าหน้ากว้างติดถนนดำ และติดคลองนะครับไม่เกินหกสิบเมตรนะครับ เนี่ยก็จะมีรถวิ่งเข้าออกประจำนะครับเนี่ยเห็นไหม ซึ่งเป็นถนนสายหลักนะครับ สายหลักเลย เหมาะกับกิจการ ต่างๆได้ดีนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับด้านท้ายก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็มีถนนด้านท้ายและด้านข้างทิศตะวันตกก็จะมี ไฟฟ้านะครับประปาอยู่ด้านทิศตะวันตก นี่จะมีเพื่อนบ้านนะครับเหมาะกับการธุรกิจเปิดธุรกิจเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับเป็นพื้นที่สีม่วงอยู่ในตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี นะฮะ ทุนท่านใด อยู่ในตรงปกของท่านนะครับจะทำโคกหนองนาปลูกป่า ก็ยินดีเลยนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ในตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีสองไร่หนึ่งล้าน นะครับ ด้านหน้ามีคลองส่งน้ำนะครับ แล้วก็ถนนดำนะครับมีรถตู้วิ่งผ่าน นะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ความลึกนะครับตามถนนไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ กว้างประมาณหกสิบเมตรนะครับด้านหน้า ด้านข้างก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ทางทิศตะวันตก อันนี้ทิศตะวันออกนะครับก็จะเป็นทุ่งนานาโล่งโปร่ง ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทางลงนะครับก็จะมีทางลง เป็นถนนหินคุกนะครับติดถนนดำ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับตรงข้ามก็จะมีหมู่บ้านนะครับมีรถเข้าออกวิ่งเข้าออกประจำครับเหมาะเปิดกิจการร้านค้าธุรกิจต่างๆนะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เท่าที่ท่านเห็นเลยนะครับ เป็นถนนสายหลักนะครับจากอำเภอดอนเจดีย์ไป เส้นสามสามสามนะครับอำเภอด่านช้างนะครับ ก็วิ่งเส้นนี้เลยนะครับเส้นนี้เลยนะฮะ เนี่ย เห็นไหม จากนี้ก็ไปอำเภอดอนเจดีย์ไป ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับ โอเคนะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ